ครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ยังที่ข้อมูลท่องเที่ยวเมืองฉางซานะครับ มณฑลหูหนานนะครับ ประเทศ จีนนะฮะ ตรงนี้มี รถไฟใต้ดินนะครับเขากำลังสร้างนะครับ นะฮะ อันนี้สถานี อูยีกวงฉางจ้านนะฮะ อูยีกวงฉางจ้านยังไม่ได้เปิดนะครับนะฮะตรงนี้เป็นสถานีที่มีทั้งสาย1สาย2นะครับรวมกันนะฮะ ก็ อันนี้ให้มาชมไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้เปิดนะฮะ เดี๋ยวรอเขาเปิดแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวอีกที นะครับตรงนี้ก็ด้านนู้นเนี่ยต่อไปก็คงเดินทางสะดวกนะครับ เพราะไปสถานีรถไฟได้นะฮะ ด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นไท่ผิงเจียนะครับหรือว่าตอกไท่ผิง ที่เป็นถนนคนเดินแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมือง เฟิ่งหวงนะครับแล้วก็ผมว่าเป็นที่ที่เหมาะที่จะมาพักแถวนั้นนะฮะ แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเดิน ข้างหน้าแล้วตัดไปทางขวาก็จะไปเป็นถนนคนเดินนะครับ แต่ละเมืองของเมืองจีนเขาจะมีถนนคนเดินใหญ่ประจำเมืองนะฮะ นี่ครับก็รถใต้ดินของจีนครับรอเปิดอยู่ครับ รถใต้ดินเมืองฉางซานะครับ ก็จากสภาพนี้ก็คงเตรียมจะเปิดแล้วล่ะครับ